สวัสดีบนต้นสะเดานะครับ วันนี้ออกหาผึ้งกันอีกแล้ว นี่ครับ สวยงามนะครับ แจ่ม หลังแรกนะครับวันนี้ นิ้วที่อะไรเนี่ย สิบเก้า สิบเก้าหรือยี่สิบ ยี่สิบมั้งด้วย ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ช่างมัน นี่ครับ หลังแรกนะครับ เดี๋ยวไปหากันต่อครับ หลังจากขายรังแรกไปแล้วนะครับเราก็ มาเจออีกรังนะครับนี่ครับ อยู่ตรงนั้นนะครับดูขยับปีกันพึบๆเลยครับ สูงอยู่นะครับขึ้นลำบากอยู่แต่เขาเกาะกิ่งนี้ นะครับ เดี๋ยวก็จะตัดตรงนี้ออกมาเลยครับแล้วก็ลากมานะครับ ขอถ่ายแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ตัดแล้วค่อยดูใหม่นะครับ อตอนนี้ก็ได้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับแต่รังใหญ่ ไปหาที่อื่นต่อครับ ตอนนี้ขี่รถมาก็ เจออีกหนึ่งรังแล้วนะครับ อยู่นี่นะครับ ข้างทางนะครับตรงนี้ รถเยอะมาก นี่นะครับ รังไม่ค่อยใหญ่ครับรังเล็ก ไปตีกันดีกว่าครับ ได้ตรงมาแล้วนะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับรังนี้ รังเล็ก ก็พอมีครับ ตอนนี้เจอหนึ่งรังนะครับ จากรังเล็กเมื่อกี้มานะครับ ไม่ไม่ไกลนะครับ นี่เห็นพอดีเลยครับ ขี่รถ รถจอดบนถนนนี่นะครับ ขี่มามุมที่มันเห็นพอดีนะครับ รถเยอะมากครับตอนนี้วิ่งกันเร็วมาก นี่ นี่นะครับ อยู่นี่นะครับ น่าจะมี รังเดียวเพราะดู ทางโน้นแล้วไม่มี ดูต่ำๆก็ไม่มี แม่บ้านเดินไปดูข้างหน้านะครับตอนนี้ สวยงามครับ เดี๋ยวขอตัดก่อนครับ
เคสองรัง
ได้มาแล้วนะครับ น้ำยังไม่เยอะนะครับรังนี้เพิ่งจะมาเกาะได้ไม่นานครับ
ไม่ยอมเลย
แม่บ้านตาดีนะครับ แม่บ้านเจอหนึ่งรังนะครับ นี่ครับ น้ำเต็มๆเลยนะเนี่ย รังเล็กก็น้ำใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตีกันนะครับ ขนาดรังเล็กนะครับดูน้ำนะครับ เต็มเลย โอเคเดี๋ยวไปหารังอื่นต่อครับ เจออีกรังนะครับ ตอน ตอนเดินไม่เห็นนะครับขึ้นรถกำลังจะไปเห็นดูแม่บ้านผม แม่บ้านเห็นนะครับ ไปตีกัน แล้วนะครับ ดูนะครับ รัง สวยน้ำเต็มปิบนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อบุหรี่ครับ บุหรี่หายทั้งซองเลยครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย เซ็ง ดูแม่บ้านเจออีกแล้ว สงสัยจะแพ้วันนี้ นี่นะครับ ต้องใช้บุหรี่ที่ เหลืออยู่นะครับ สองมวนนะครับ ใช้คุ้มที่สุดนะครับ จนกว่าจะเจอร้านค้านะครับ พ่นสามทีพอครับ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับ ได้มาแล้วนะครับ แม่บ้านเจอนะครับ แม่บ้านบอกแขนบุหรี่หาย วางไม้ครับ วางไม้ วางไม้ไม่วางมือนะครับ หาต่อครับ แม่บ้านทำหน้าเศร้าบุหรี่หาย ดีนะครับ ตัดสินใจลงมาดูนะครับ ไม่อดนะครับรังนี้ ผมจะให้ดูนะครับ ขอทางก่อนครับ
รถมอเตอร์ไซค์มีประกันแต่หนูไม่มีประกัน ก็เลยมานั่งตรงนี้
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ขอทางทางก่อนนะครับ รอสักครู่ นี่นะครับ ยังใหญ่เลยนะครับ ไม่ลงมาเสียดายแย่ครับรังนี้ ไม้เล็กด้วยครับ ปอกคอเล็กมากนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า น้ำเยอะน้ำน้อยแล้วก็รังจะอ่อนนะครับ แต่ดูแล้วรังน่าจะแก่ หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยว ถางทางแล้วก็เข้าไปตีกันครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูขวดน้ำนะครับ นี่ ยอด นะครับ ดูคอนที่เขาเกาะนะครับ นี่ครับ เล็กกว่านิ้วก้อยนะครับ ชอบจังเลยครับแบบนี้ ดูครับ ดูน้ำนะครับ ยอด กินสักก้อนไหมครับ โอเคครับ ขอตัดก่อนนะครับ นะครับ ได้แล้วก็ได้มานะครับ ยอดจริงๆ นี่ครับ ในบ้านนั่งรอแล้วครับ จะผูกไม้นะครับ ไป นะครับ บุหรี่มวนสุดท้ายนะครับ แล้วก็แม่บ้านมองเห็นได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ยังงงนะครับ นี่นะครับ อยู่นี่นะครับ หัวน้ำเบ้อเร่อเลยนะครับ น้ำใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวตัดก่อนนะครับ ได้มาแล้วนะครับ หัวน้ำนะครับ ดูนะครับ โคตรใหญ่ ยอด ไม่น่าจะผูกได้นะครับรังนี้ โอเค เดี๋ยวไปลองดูกันครับ ตอนนี้ได้หนึ่งรังนะครับ แต่เป็นรังที่เขา ทำนางพญาใหม่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาแต่ หัวน้ำไปนะครับ รังก็จะวางไว้ที่เดิม เจออีกหนึ่งรังนะครับ มีชาวบ้านตะโกนบอกนะอย่าจุดไฟนะ ผมไม่เคยจุดไฟนะครับ คนหาผึ้งไม่จุดไฟเผาป่านะครับ นี่ครับ เจออีกหนึ่งรังนะครับ อยู่ข้างๆรังนกนะครับ โอเค ตีกันครับ อันนี้นะครับ ได้ลงมาแล้วนะครับ แล้วผมเจออีกรังนะครับ หันไปเจอนู่นพอดีครับนู่นฝักนู้นนะครับ นะครับปลายไม้นะครับ นั่นรังหนึ่ง เดี๋ยวไปตีกัน หันไปเห็นพอดี
อย่า
เขย่ารังนี้ก่อน
ไม่ยอมเลยนะเรา เราไม่ยอมเลยนะเรา
เดี๋ยวพูดกันนะครับ ตอนนี้เขาได้กลิ่นควันที่รังเมื่อกี้นะครับ ที่ผมตีเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ยืนตรงนู้นเห็นพอดีนะครับ รังไม่ใหญ่ครับ แต่อลังการ เกาะอยู่กับต้นยูคานะครับ กิ่งยูคาแห้งครับ เอายังไงดีเนี่ย จะผูกได้ไหมเอ่ย โอเคเดี๋ยวตัดก่อนนะครับ ครับ ได้มาแล้ว
หนูบี้มันแล้วไม่เอาดีกว่า
<laughs>
ไม่ใช่ค่ะหนูบี้มันตายเดี๋ยวมันจะโกรธเอา
ก็นั่นแรงไปไง
ก็มันถุงมือ
โอเค แค่นี้แหละ ตอนนี้ขี่รถมานะครับ มาเก็บเก็บจากรังวันนั้น ที่โดนพายุถล่มแล้วก็ผึ้งต่อยนะครับ มาเก็บตกนะครับ ที่หาไม่ไม่หมดนะครับ ใกล้ๆกันเลยครับ เจออีกแล้วนะครับ ที่ผึ้งต่อยอยู่ข้างหน้านี้เอง เพิ่งจะทำเองนะเนี่ย น้ำดีจัง อืม นี่ครับ สี่วันเองนะครับ ที่ไม่ได้มานะครับ ขอย้ายมานะครับ เอาน้ำนะครับ อันนี้ อ้าว หล่นไปนู่นเลย เดี๋ยวมุดก่อนนะครับ ไปเอามาแล้วนะครับ แล้วก็เอาลังกระดาษเขาแปะไว้ที่เดิม ให้เขาเกาะนะครับ ลังที่ขาด ก็ไว้อย่างนี้ ไปได้ เจออีกลังแล้วนะครับ เจออีกลังแล้วครับ เจออีกลังแล้วนะครับ
ตรงไหมล่ะ ไม่ใช่
เจออีกแล้ว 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 เห็นตัวบินพอดีนะครับ ไม่เห็นรัง
อืม อยู่ของขึ้นแล้ว
นี่นะครับ ขาวจั๊วเลยนะครับ
เราก็เห็นตัวบินมันเข้าไป
เดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับ ผมจะขูดเอาแต่น้ำนะครับแล้วก็จะเอาจารังมาวางไว้ที่เดิม ไปขูดกัน ตอนนี้ ขูดเอาน้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอารัง ของเขามาไว้ที่เดิมนะครับ ให้เขาทำต่อไปนะครับ ไม่หนีแน่อย่างนี้ นี่ครับก็วางไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวเขาก็มาเกาะแล้วก็ทำรังต่อไปครับ ไปต่อ ตรงนี้เจออีกหนึ่งรังนะครับ แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งรังนะครับเป็นสองรังนะครับ อยู่นี่นะครับ เปลี่ยนหัวน้ำเลยนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ ตัวน้อย ดูนะครับนี่ยังไม่ได้พ่นควันนะครับ เป็นหัวน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวพ่นควัน ตอนนี้พ่นควันเรียบร้อย แล้วก็มาดูกัน ชัดๆ ดูกันให้ชัดๆนะครับ นี่ มือเดียว มือเดียวก็เฟี้ยวได้ นี่นะครับ แจ๋วเลย โอเคเดี๋ยวไปตีอีกรังหนึ่งต่อเลยนะครับ เจอนี่อีกหนึ่งรังนะครับ อันนี้หนอนผีเสื้อกวนแล้วครับ ต้องดูว่าน้ำดีไหม นี่ครับ หนอนผีเสื้อกลางคืนกวนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาออก ดูครับ ออกไปโตมาแล้วนะครับนี่ ผมจัดครับผมจัด พวกนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ นี่ครับ ขอตัดก่อนนะครับ เอาไปขูด เจออีกแล้วนะครับ นี่ครับรังไม่ใหญ่ครับ แต่น้ำดี ดูนะฮะ มาตีกันดีกว่าครับ อืมได้มาแล้วนะครับ สวยงาม เจออีกรังนะครับ นี่ครับอยู่บนต้นก้านเหลืองนะครับ โน่นนะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับเดี๋ยวจะลองขึ้นไปครับ เจอกันข้างบนครับ นี่ก็ อยู่บนต้นแล้วครับ นี่นะครับ น้ำสวยอยู่นะครับ โอเคผมขอตัดแล้วก็ลงก่อนนะครับ อันตรายครับ สูงอยู่ ดีนะตัดสินใจลงมาดู ไม่งั้นนะแห้วครับรังนี้ ใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ ครับทำไมลงมาดูนะเสียดายแย่เลยนะครับรังนี้ ใหญ่มาก เดี๋ยวไปเจอกันบนต้นแล้ว ทำไมลงมาดูนะครับเสียดายแย่นะครับรังนี้ นี่นะครับ ไปครับทำการตัดกันนะครับ ก็ ตัดดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเย็นย่ำค่ำมืดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ ลงมาแล้วครับเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ เย็นๆนี้ผึ้งไม่ค่อยจะบินนะครับปัดก็ไม่ค่อยจะออกนะครับ ใช้เวลานานหน่อย ไปผูกไม้นะครับ สวยงามดูสิ แม่บ้าน ดูครับดูเขาเผากันนะครับ แล้ว ก็ มีผึ้งอยู่นะครับ แต่น่าจะ ผึ้งมาเกาะ แน่ๆครับนี่ น่าจะผึ้งย้ายมานะครับ ดีนะเขาเผาไปก่อนแล้ว <sighs> ไปที่อื่นต่อ
เอาส้มจะมาเหรอ
แล้วก็อาจจะกลับบ้านเลยครับวันนี้ ผลงานนะครับวันนี้ ก่อนกลับบ้านนะครับ อีกสักหนึ่งรังก็ยังดีนะครับ เดินเข้ามานึกว่าจะไม่เจอนะครับ ยังเจออยู่นะครับ นี่ครับเย็นแล้ว ก็ ห้าโมงแล้วครับตอนนี้ ฝนฟ้าก็ครึ้มๆนะครับ อีกหนึ่งรังนะครับ ตีง่ายครับอันนี้อยู่ไม่ลึกเดี๋ยวดูรังดูตรงอื่นก่อนนะครับ เผื่อมีสักรังนะครับ ต้องเคลียร์กิ่งที่มัน ติดติดอยู่ออกให้หมดนะครับไม่งั้นรังมันจะไม่สวยนะ ตัดไปเดี๋ยวมันจะขาดทั้งหมดนะครับ ต้องเคลียร์พวกนี้ออกให้หมดนะครับ โอเคครับน้ำสวยๆนะครับ ก่อนกลับบ้านครับ เดินเข้ามาลองดูครับนึกว่าจะไม่เจอก็เจออีกนะ เอ่อช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากติดตามพรานผึ้งอ่างทองด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่ คอมเมนต์มานะครับ ถูกบ้างผิดบ้างครับ ว่ากันไป โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ